นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา ฟังธรรม ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันหัดนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า นั่งภาวนาใต้ล้มไม้โพ พระองค์นั่งขัดสมาธิ จึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า แต่ก่อนนั้นพระองค์นั่งแบบอื่นๆก็ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อมาถึงต้นไม้โพนั่งภาวนาที่ล้มไม้โพนั้น พระองค์ตั้งใจนั่งขัดสมาธิ คือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา พระองค์ตั้งใจภาวนาอานาปาลมหายใจเข้าออก พระองค์เอาลมหายใจเข้าออกนี่มัดจิตใจ จนกระทั่งจิตใจของพระองค์ไม่ไปทางไหน สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา จึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก ด้วยอำนาจการนั่งขัดสมาธิทางนั้น เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิได้แล้ว จิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าแข็งแกร่งเหมือนเพชร พระองค์ไม่คิดแส่สายส่งไปในที่ใดๆ พระองค์รวมจิตรวมใจตัดสินใจเด็ดขาด ว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนั้น พระองค์ไม่ได้คิดว่าจะท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ ถ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าตามจุดมุ่งหมายก็จะได้โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรู้พระองค์ก็ยอมตายในที่นั่งนั้น นี่คือจิตใจพระองค์แน่วแน่มั่นคงเสียสละจนกระทั่งว่าชีวิต พระองค์ก็เสียสละลงไปได้ จิตใจของพระองค์จึงตั้งมั่นเป็นสมาธิมีจิตใจอันไม่หวั่นไหวในที่ทั้งปวง เราทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจลงไปเวลาฟังธรรมเวลานั่งภาวนา ไม่ว่าจะนั่งตัวเราคนเดียวนั่งในหมู่คณะ ก็เหมือนเหมือนกัน ให้ใจเราแน่วแน่มั่นคงการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนานี้ ไม่ต้องไปเอาหน้าเอาตาเอาความดีความเด่นจากบุคคลผู้อื่น การนั่งสมาธิเพื่อละกิเลสในใจของเราเอง ตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสต่างๆนั้น เมื่อมาถึงเวลานั่งภาวนา จงละปล่อยวางออกไปให้หมดสิ้น ความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของของเราทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้แหละ ให้จิตใจเลิกละปล่อยวางหมดตัวกูของกูตัวเราของเราตัวข้าของข้า ข้าดีข้าเด่นข้าต่ำต้อยน้อยปัญญาอะไรก็ตามให้เลิกละทิ้งออกไปให้หมดสิ้นในใจนี้ ไม่ให้จิตใจมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของของเรา ถ้าจิตใจสงบระงับลงไปได้แล้วความยึดถือในที่ต่างๆย่อมเบาบางลงไปโดยลำดับ ฉะนั้นเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาจงตั้งจิต ให้ดี จิตใจนี้ต้องมีสติถ้าขาดสติเมื่อใดเวลาใดจิตใจก็เลื่อนลอยสงบระงับไม่ได้ เพราะจิตใจคนเรานั้นมีอารมณ์กิเลส ซึมซาบอยู่ในจิตในใจนั้น กิเลสความโกรธ มันนอนเนื่องอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคน กิเลสความโกรธนี้เหมือนกับเสือโคร่ง ธรรมดาเสือโคร่งเสือใหญ่นั้น มีแต่ ความโกรธ ไม่ยอมใครทางนั้น กิเลสความโกรธในใจของคนเหล่านี้ก็คล้ายกัน คนอื่นทำอะไรไม่ถูกจิตถูกใจของตัวเองก็ขัดเคืองโกรธขึ้นมา เมื่อโกรธขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่รู้จักระงับ กิเลสความโกรธนั้น มันจะเกิด อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร ทำร้ายซึ่งกันและกันเป็นไปได้ ถ้าทำร้ายตัวของคนไม่ได้ก็ทำร้ายวัตถุเข้าของ ทำร้ายบริษัทบริวาร นี่เพียงว่าความโกรธนี้เป็นไฟอันใหญ่หลวง ผู้ใดยังมีความโกรธอยู่ เวลาภาวนานี่แหละ เป็นเวลาระงับดับความโกรธ คือไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริมให้กิเลสความโกรธนี้มันลุกขึ้นมาลุกลามไปถึง คนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย มันโยที่ไหนให้ดับลงไปให้ฆ่าลงไปให้ละลงไป ไม่ต้องไปโกรธให้คนอื่น โกรธให้ตัวเองดีกว่า ตัวเองอะไร ตัวเองมาเกิดในโลก โลกนี้เขาก็มีอยู่อย่างนี้แหละ มีมนุษย์มีสัตว์สิ่งเดรัจฉาน อยู่ในพื้นผืนแผ่นดินนี้ ไม่ว่าจะเกิดมาภพใดชาติใด ก็มีมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เต็มอยู่ในโลกนี้ สัตว์บกก็อยู่บนบก สัตว์น้ำก็อยู่ในน้ำ มนุษย์ก็อยู่บนบก มนุษย์อยู่บนบกนี่แหละ เป็นผู้ที่ว่ามีสติปัญญาดีกว่าสัตว์จำพวกอื่น เพราะว่ามนุษย์มีความคิดความอ่าน มีปัญญา ท่านเรียกว่ามีปัญญา แม้จะยังไม่เกิด โลกุตตรปัญญา ก็มีปัญญาโลกี ร่ำเรียนวิชาความรู้ต่างๆแล้วก็เอาความรู้นั่นแหละมาทำมาหาเลี้ยงชีพชั่วชีวิตของตนจะแตกดับไป การรักษาศีล การทำบุญให้ทาน การกราบพระไหว้พระ การสวดมนต์ การฟังเทศน์ การนั่งสมาธิภาวนา เป็นอุบายทำให้จิตใจมีความสงบตั้งมั่น เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว จึงเป็นของที่เราทุกคนจะต้องฝึก ต้องหัด ต้องดัดแปลงจริตจิตใจของตัวเอง ถ้าเราไม่ฝึกหัดดัดแปลงก็มันเป็นต้นไม้ธรรมดาอยู่ในป่าในดงนั่นแหละ ธรรมดาต้นไม้ในป่าในดงมันจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้สอย มนุษย์ต้องเอามาจัดมาทำจึงใช้การได้ คนเราที่เกิดมานี้ก็ต้องฝึกฝนอบรม เลิกละตัวทิฏฐิมานะในจิตในใจออกไปให้หมดสิ้น จึงจะมองเห็นศีลเห็นธรรมเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่อย่างนั้นโทสะจริตนี้ก็ต้องออกหน้าออกตาเป็นไปต่างๆนานา คนอื่นทำอะไร ไม่ถูกจิตใจของตัวเองก็ขัดก็เคือง นั่นแหละโตตัวโกรธโทสะ ตัวโทสะนี้ร้ายแรง จึงว่าเหมือนกับเสือโคร่ง แม้จะมาจำศีลที่วัดก็เป็นเสือโคร่งจำศีล ธรรมดาเสือโคร่งจำศีลจิตมันไม่ได้เป็นศีล จิตมันโทสะจริตนะ ฉันใดก็ดีใจของเราทุกคน เมื่อถึงเวลาภาวนา เราจะภาวนาอุบายใด ก็เอาอุบายนั้นให้มันทันจิตทันใจ อย่างท่านว่าให้นึกเอาคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธ อย่างนี้เป็นต้น พุทโธนี่แหละ ถ้าหากว่าเราตั้งใจกำหนดภาวนาจริงๆ ก็ให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าอาหารที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้ อาหารนั้นไม่เป็นอาหารที่เบื่อเมา ถ้าเราบริโภคให้อิ่ม มันก็เลี้ยงชีวิตเป็นไปได้ การที่เรามาคิดว่าอุบายนั้นก็ไม่ค่อยดี อุบายนี้ก็ไม่ค่อยดี ไม่ทำให้จิตใจเราสงบระงับ อันนี้คือว่าการเจริญการกำหนดนั้นมันน้อย มันไม่พอเพียงกับเหตุการณ์ จิตใจจึงไม่สงบ ถ้าเราตั้งอกตั้งใจบริกรรมทำใจจริงๆแล้ว อุบายใดก็ตาม มันเป็นอุบายธรรมเลิกละกิเลสได้ทั้งนั้น จะเอาความเกิดเป็นทุกข์มาสอนใจก็ได้ เป็นอุบายทำให้ใจสงบ จะเอาความแก่ความชรามาเตือนใจ ก็เป็นอุบายทำให้จิตใจสงบระงับได้ เอาความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเตือนใจ เอาความตายมาเตือนใจ เป็นอุบายภาวนาได้ทุกอย่างทุกประการ แต่ว่ากำหนดอันใดเจริญอันใดแล้วให้ตั้งใจ ทำจนมันเพียงพอ จิตใจก็ย่อมสงบระงับได้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าทั้งสามประการนี้ก็เป็นของดีวิเศษ เป็นอุบายละกิเลสมานมนานแล้ว สมัยพระพุทธเจ้าของเรายังมีพระชนชีพอยู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ใดรำลึกถึงก็เป็นของดีวิเศษ ละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปได้ แม้พระพุทธเจ้าจะเข้าสู่นฤพานนานมาได้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วก็ตาม อุบายธรรมเหล่านี้ก็ยังดีมีประโยชน์อยู่ถ้าเราเอามานึกมาเจริญสอนตัวสอนใจของเราให้ได้ จนจิตใจสงบระงับเลิกละความโกรธความโลภความหลงในจิตใจนี้ออกไปได้ ใจเราก็จะเย็นสบาย คนเราถ้าใจร้อนอะไรมันก็ร้อนหมดนั่นแหละ เพราะว่าร้อนด้วยกิเลสราคะร้อนด้วยกิเลสโทสะร้อนด้วยกิเลสโมหะอวิชชาตัณหา มีอยู่ในใจของตนทุกคน ถ้าเราทำตามอำนาจกิเลสแล้วมันร้อนเป็นไฟหม้อนรกอยู่เสมอ ถ้าผู้ใดเลิกละอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความโลภความหลงออกจากตัวออกจากจิตใจได้แล้ว จิตใจก็ภาวนาได้เรื่อยไป จิตใจไม่โกรธให้ใครจิตใจโลภะไม่โลภอยากได้ของใคร จิตใจโมหะใจหลงใจอวิชชาไม่อยู่ในใจของผู้ภาวนาเป็นจิตใจอันผ่องใสสะอาด มีสติอยู่ทุกเวลามีสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่ทุกเวลามีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตัวเองทุกเวลา อันนี้จึงควรเจริญภาวนาอย่าได้มีความท้อถอยไม่ต้องไป มัวสรรเสริญผู้อื่นติเตียนคนอื่นไม่มีประโยชน์อะไร ติเตียนตัวเราเอง ดีกว่าคือว่าเราทำไม่ดีด้วยกายก็ติเตียนตัวเราเอง เราพูดด้วยวาจาไม่ดีก็ติเตียนตัวเราเองเราคิดในจิตไม่ดีก็ติเตียนจิตใจนี่แหละว่าไม่ดีไม่ภาวนา ไม่นึกไม่น้อมในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไปนึกไปคิดในสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษนำความโกรธโลภหลงให้เกิดขึ้น จึงได้เกิดแต่ อำนาจของกิเลสในตัวในใจของคนเรา เมื่อถึงคราวนี้เราภาวนาทำความเพียรภายในจงระงับดับกิเลสความโกรธ ไม่ทำตามไปตามอำนาจกิเลสความโกรธไม่ทำตามอำนาจกิเลสความโลภไม่ทำตามอำนาจกิเลสแห่งความหลง เมื่อไม่ทำตามไม่หลงไปตามกิเลสเหล่านี้มันก็ดับไป หมดไปสิ้นไปโดยลำดับลำดับ แต่ถ้าเราส่งเสริมต่อเติมลุ่มหลงมัวเมาไปกับกิเลสเหล่านี้ ธรรมดากิเลสตัณหามานะทิฏฐินี้ท่านให้ชื่อว่าเป็นไฟ ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ธรรมดาไฟดูไฟภายนอกก็รู้ได้เข้าใจ ว่าไฟภายนอกนั้น มันไม่รู้จักว่ามันเป็นไฟแต่มนุษย์สมมุติให้เป็นไฟ ถ้าไฟนั้นมันลุกขึ้นที่ไหนมันไม่ว่าของใคร อะไรทั้งหมดแหละ มันไหม้จนวอดวายไปเหลือแต่ขี้เถ้า กิเลสความโกรธมันเป็นไฟกิเลสความโลภเป็นไฟกิเลสความหลงเป็นไฟ เราอย่าไปจุดมันขึ้นดับมันเสียละมันทิ้งปล่อยวางให้หมดไปในจิตใจ ในดวงจิตดวงใจของเราให้มีคุณพระพุทธเจ้านึกน้อมอยู่เสมอคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์สาวก มาโยในจิตในใจของเรานึกน้อมภาวนาอยู่ในตัวในใจอันนี้แหละเรียกว่าเป็นการขัดเกลากิเลสในตัวในใจนี้ให้ออกไป ไม่ให้มาหลงยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราความยึดหน้าถือตาถือตัวถือตนนั้น ไม่ได้กำหนดความเกิดเป็นทุกข์ว่าเมื่อเราเกิดมามีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวเรามาก็ไม่มีอะไร มีแต่หนังหุ้มกระดูกนี่แหละมา เวลาเราเกิดมาใหญ่แล้วก็ดิ้นรนไปตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลง ก็วุ่นวายไปตามธรรมดาของคนหลงคนไม่รู้ เมื่อไม่รู้ไม่มันหลงแล้วก็ติว่าเป็นเพราะเหตุนั้นเป็นเพราะเหตุนี้ เพราะจิตเราไม่รู้นั่นเอง ถ้ารู้ละรู้วางรู้ปล่อยถอนออกไปแล้วอะไรอะไรก็จะสบายขึ้นมาเยอะในใจคนเรานี้ จึงให้พากันทุกคนน้อมจิตน้อมใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในไม่ต้องไปเพ่งโทษคนอื่น ให้เพ่งโทษตัวเราเองเราเองทำไม่ดีผิดหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด มันเป็นที่ตัวเรานี่แหละ ไม่เลิกไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหา เมื่อเรารู้ได้เข้าใจแล้วก็ให้พากันตั้งใจ บำเพ็ญภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย การปฏิบัติภาวนานี้ท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลาการเวลานั้นไม่ได้ทำอะไรให้แก่คน คนเราต่างหากรักษาศีลคนเราต่างหากบำเพ็ญทานคนเราต่างหากฟังธรรม คนเราต่างหากนั่งภาวนาละกิเลสในตัวในใจของเราออกไปโดยลำดับ ไม่ใช่คนอื่นมาละกิเลสความโกรธให้มาละกิเลสความโลภให้มาละกิเลสความหลงให้ กิเลสที่มีอยู่ในกายในจิตของผู้ใดผู้นั้นแหละจะเป็นผู้เลิกเป็นผู้ละผู้จะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย ในการที่เราทำพูดคิดไปตามอำนาจกิเลสมันให้ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายขนาดไหน ถึงกระนั้นจิตใจมันก็ยังมายึดมาถือไม่รู้จักปล่อยจักวางออกไปจึงได้เกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจอยู่ภายใน คือจิตใจไม่ปล่อยไม่วางไม่เลิกไม่ละ เราจะปล่อยให้ว่าให้กิเลสมันละเองไม่มีทางเราต้องเลิกเราต้องละต้องเพียรเพ่งดูให้เห็นทุกข์เห็นโทษ การที่คนเรามาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ไม่จบไม่สิ้นก็เพราะว่ามันเป็นที่กิเลสนั่นแหละมาหลงยึดหน้าถือตาหลงมายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวเราของเรายึดตัวกูของกูตัวข้าของข้า เมื่อมายึดมั่นถือมั่นอย่างนี้มันก็หนาแน่นขึ้นไปโดยลำดับ คือว่าเหมือนกับว่าดินพอกหางหมู มันติดเข้าไปทีละน้อยละน้อยกิเลสเหล่านี้เมื่อเราเกิดมาทีแรกมันก็ไม่รุนแรง ถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็เพิ่มเข้าไปรุนแรงจนกระทั่งว่าเลิกไม่ได้ละไม่ได้ กิเลสเลยเป็นใหญ่ในตัวในกายในจิตเราจะภาวนาก็ไม่ยอมให้ภาวนาเพราะมันใหญ่กิเลสมันใหญ่โต เมื่อใหญ่โตเต็มที่แล้วก็ฆ่าตัวเองให้ตาย คือฆ่าจากคุณงามความดีไม่ให้ทำ ทำดีมันไม่ยอม ธรรมดากิเลสนั้น ถ้าทำชั่วเสียหายในสิ่งที่ไม่ดี มันไล่ให้ทำเร็วๆ แล้วจะได้ไปตกนรกอเวจีตามเรื่อง ฉะนั้นนักปราชญ์ในทางพุทธศาสนาท่านจึงไม่ทำตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลง ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆดังกล่าวนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ให้เป็นไปไม่ใช่เพียงแต่ฟัง ถ้าแล้วว่าฟัง ไม่ทำไม่ปฏิบัติ ไม่ทรมานกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตน กิเลสมันก็ไม่ออกจากจิตใจ จึงจำเป็นต้องปฏิบัติบูชาภาวนา อย่ามีความท้อถอย ตราบใดยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ นั่นแหละเป็นเวลาเราจะต้องปฏิบัติบูชา ทำความเพียรละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไป เมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง